ขอผัดชีไม่ลง เราจะยิงตัวนั้น เอาไปเทตรงล่างไว้ก่อนให้มันเก่งก่อน เราจะเอาตัวนี้อีกตัวร้อยสิบเจ็ด exceptional โอเคตัวเดียวกันเลย ตายแล้วมั้ง
ได้อยู่
เออรู้แล้วนะแม่งเอ้ยมันไม่ดึงดึงแม่งขึ้นแจ้งเตือนเขารัวๆเลยแบบเออ อยู่ไกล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 ตรงไหนวะจะจุบกันอยู่แล้วมันไกลตรงไหนวะเกม
จริง
เทคไม่ให้ไกลวะ แจ้งเตือนไม่หยุดเลย แล้วมันก็อยู่ไกลแล้วกระตุกกระตุกใส่เขาอะ
ทำไมเราเป็นคนที่ไม่ชอบตั้งชื่อสัตว์อ่ะ
โอเค เออ ก็ไม่รู้ตั้งอะไรมัน
ไม่เกี่ยวอ่ะ
อยากเก็บไปละ
เอาเก็บไว้ละ
เฮ้ยแล้วอยากเฮ้ยเอาน้องไปเล่นข้างล่าง
ไม่มี
เออวะใช่ เดี๋ยวก่อน
เปลี่ยนอันใหม่อ่ะ เปลี่ยนโปเกบอลอันใหม่
เนี่ยน่าทำไม่รู้ทำอะไร
โอกีก้าเจ็ดเก้า
นั่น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  ใช่ใช่กีก้าตัวนี้แหละ มันดึงเขารัวๆเลย
เผื่อเป็นมิวมิวแทนนั่นอ่ะ
อืม น่าใช่ เอาโอเคโอเคเอาดึงเอาดึงอีกเอา ดึงกูให้ตายไปเลย
โอ้ยแค่ตัวอะไรวะหน้าเต็ม
เอาปะเอา เอา เอาปะ
อยากได้ปะ
ได้ดิ ดอกละพันกว่า ใช่อุ้ย
เอ้ย
ไม่อยากจะเชื่อเลยเดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ยทีเดียวตาย
ไอ้เหี้ยกีก้าท่ายากเหรอ
ไอ้เหี้ยโดดโดดมาโชว์
แค่แค่เกิดเลยเดี๋ยวมันเกิดเลยก็ดึงเข้าไปแถวเขาก็ได้เดี๋ยวเขาไปรับ
มันนั่นเกิดแถวไหน แถวที่เราวะ อืม
เฮ้ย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 มันดึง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  เออ โอเค ดึงไปดึงไปเออเหี้ยแม่ง
อืม ไอ้เหี้ยแล้วกูเกิดตัวทีม ว้า
มามามา
น่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
เราไปอยู่
ไอ้เหี้ยก่อฟ้าแม่งเอาไม่อยู่
ใช่ เขาก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะตีกลางอากาศได้ท่านั้นนะ
โดดมาปุ๊บพอสักนิดเดียว
<laughs>
แบบผ่านตรงนั้นก็คือแบบ โอ้เต็มปากเต็มคำ เราก็ไม่ได้บอกปกติมันจะตีโดนนกกันเนี้ย
ใช่ใช่ปกติมันตีโดนนกก่อน อยู่ครั้งนี้แม่งตีคนแล้วทีเดียวนอนเลย
เดียวคนเรียนเลย
ไอ้เหี้ยโดนโดนกีก้าเกียน
นะ ถ้าจิจบ
เกียนทอรัส
อีเกียน อีเกียนทอรัส
แม่งเอ้ย
ไม่ตัวไม่โคตร อย่างเลยเมื่อกี้มุมเมื่อกี้
ใคร ใครจะคิดว่ามันจะตีโดนเออ
เอาเพแต่
ไอเอ็ม เอ็ม วี พี ในหมู่กีก้า
ในเยียสวบกูเวลา
ปกติโดนจับอะ รอบนี้เป็นนักล่าแล้วสมองมันโตขึ้นมาหน่อย เฮ้ยอยู่ผู้ชายตัวสีดำอยากได้ขอแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวดิ
อารมณ์อะไรกันเนี่ยที่รักลงมาขี่กันแล้ว ไม่น่า เห็นเห็นมันวิ่งก็เลยบอกว่าไม่น่าวิ่งเร็วเห็นแม่งวิ่ง มันวิ่งได้เลยเหรอ
มีคนเดียว
ทำไมตอนเล่นไม่เห็นวิ่งได้เลย อ๋อเฮียเสียไปหนึ่งนัดแล้วเดินไม่หยุดเลยเป็นบ้า ลากคอปเปอร์ไม่โดน เฮียไม่โดนเลย เทมกากเทมกากไม่สนไม่สนอันนี้ไม่เอา เออไม่สน จริงๆเราต้องใช้ exceptional keeper สองอันนะถ้าไอ้ตัวนั้นมันเดินออกมาแล้วไอ้ตัวนี้ ของนี้เหลือโปเกบอลเท่าไหร่นะ
นานเดียว
เหลือเดียวเดี๋ยวเขาเอากีก้าไปปล่อยที่บ้านก่อนแล้วกันตอนแรกว่าจะไม่ปล่อยแต่ นั่นแหละ
โปเกมอนทั้งหมดเรามีหกลูกไหมอ่ะ
ใช่เขาจะไปปล่อยเขาจะเอากาชากลับมาให้หมดตัวที่เป็น element นะเพราะว่ามันใช้เยอะจริงอันนี้ไม่เถียงเลยใช้โคตรเยอะ เหมือนมีปัญหาเกิดขึ้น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  โอ้ไม่
เล่นไม่เยอะ
กินไปเลยน้อง จะกินเปล่า กินนะเอาแล้วนะ โอเคงั้นเราเอา ไอ้นี่อีกตัวกันกีก้าอีกตัว
ถ้าทำปืนยกมือเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย นั่นไอตัวเดียวกันเนี่ย
แรงไหม อ่าแรงปะ
ก็ตามคุณภาพตามราคาไม่ค่อยคุ้ม เอาไปเล่นปืนพกเดียว เล่นพิทอเดียว
เออ รู้เรื่องทั้งนั้น
อ่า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 
กลัวกลัวมีคนหลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
กลัว
เขาโดนแล้ว
โดนยิงโดนยิงนี่แหละ
อ๋ออ๋อ
เฮ้ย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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ขึ้นได้เหรอ
ไม่รู้ ไม่ฉลาดด้วย
ใช่มันฉลาดเขาเชื่ออยู่
อีรัก
เจอ
ไข่ตัวแรก เนี่ยน่ะสโนสโนเอา เอ้ยเอ้ยเจ็ดเจ็ดตัวมา
ขอโทษขอโทษ อยู่ไหนวะ
ยังไม่เดียวเราเนี่ย
วันนี้ดีกีกา ต้องไปล่ามันมันอ่ะ เดี๋ยวเขาล่อมาให้ปะ ไม่ไม่ไม่ <laughs> มีอีกมีอีก ขอร้องเลย
เกี่ยวเส้นนี้ละ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะนะ
อ่า เกิดแถวแถวนั้นอ่ะ
ก็เลยบอกเลยขอร้องแหละอย่าทำอะไรแปลกๆแม่ง
นี่ตัววิ่งทุเรศว่ะ
โอ้เขาเจอหมูอะไรวะเนี่ย ไม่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 ก็เพิ่งเกิดเองหมู โอ้ยสี่ นี่เจอโพลิชัน เขาอยู่ยี่สิบแปดสิบเอ็ดอยู่บนขวาของโดมน้ำแข็ง หายละเซเบอร์ทูส
ไม่เจอเลย
เจอแล้วเจอแล้วขวามือพี่เขาอยู่ขวามือแล้ว เนี่ยกี่กามเล่นตลกเลยนี่ฮะ ขวามือไหนนี่นี่นี่เมื่อกี้ยืนอยู่ในพุ่มกลัว มาเดี๋ยวดิ
ยังได้เสียประตู
เอาปะล่ะ
ก็ทำไม่ได้
ปีสมัย
ยังไม่เอานะ
ปีปีสมัยคูณคีตินอะไรแค่นั้น
อ๋อเหรอ เออแต่เรามีไอ้เจ้า
เออ
คูณเยอะเนี่ย
ไทลากิโอที่เรามีอะไรก็คูณอยู่ไง
แล้วมาอยู่ไหนวะไอ้เจ้าตัวมึงเนี่ย
อ่า บ่งไปทางนี้แหละใช่บ่งไปทางนี้แหละ อยู่แถวล่างซ้ายของโดมแล้วน้อง น่าอยู่นะ เขายิงให้ไหม ไอ้เหี้ยแม่งโยกหัวหลบด้วยอะไรวะเนี่ย พันห้า ผม ผม ผม
<laughs> แย่ว่า
เฮ้ยได้ไงวะ แสดงว่าผู้โดยสารนะเขาไม่ได้ถูกกันจากไอ้นั่นแน่เลย
ใช่ พี่ว่าอยู่ไหน
เขาอยู่เหมือนเดิมเลยบนขวา
โหเฮียหลอนนี่มันนกกุด
มันรถเร็วแค่กิ้งหน่อยแต่เขาวิ่งไปก็ได้ครับ
อะไรเดี๋ยวเรา เราเริ่มต้นใหม่ได้ ดาตีนักแรง
ได้ได้
เป็นไงวะ
เขากำลังวิ่งขึ้นไปอยู่บนเนินเขาเลย เขาไม่ไม่ถึงว่ะขึ้นเนินไม่ได้ นี่ไงมาแล้วเราไปลาตะเป็นยา เอาเคลียร์ไม่ไปแล้วมีเสีย ยี่ห้าเจ็ดสิบหก เนี่ยอยู่เนินโคตรสูงไม่เห็นเลยแล้ว กาวแม่ง เอาเพซ้ายซ้ายหน่อย ข้างล่างข้างล่าง เอาเพจัดกา
เดี๋ยวให้มีครั้งที่สาม <laughs>
มันบอกว่า ถ้ากัดนกแล้วมีปัญหาก็กัดคนนี่แหละฉลาด เขารู้แล้วแล้วเขาไปทิ้งไว้บนซ้ายเนี่ยข้างบนซ้ายเห็นปะ เออเนิน ใหญ่มาก นี่แหละนี่แหละมันจะเดินไปไหนกว้างๆเลยกีก้า เออ เก้าพันพอ แต่ไม่ยิงยากแต่ว่าโปรยักไทยเป็น โอเค ตัวหาอะไรออกมาอีกแล้ววันน่ะ
แรดเก็ตหมดอะ
เออ มองนะฮะ เออ อยู่นิ่งๆนี่กีก้าน้อง ไงอยู่เลย โอ้มันหายเข้าไปในหินอะ พี่เอาล่อมันมาได้ปะโคตรไก่ เออเดินมาเลยกีก้าน้อง สเต็ปลอยตัวโคตรตึง ต้องเดินแบบมั่วซั่วเลย ยาก ไม่มึงมีแผนจะทำอะไรอีกมึงเดินมาตรงนี้มีแผนอะไรอะ ยิงไม่โดนเลยว่ะ โดนแล้วโดนแล้ว
จริงยิงยากว่ะ
ยัง ก็ยังไม่ได้จะหลับเท่าไหร่นะ ไม่เห็นหรอก ไม่เป็นไรยังยิงได้ เรียบร้อย นิดนึงนิดนึง
เขามองไม่เห็นเรา
ใช่เหรอ
อ๋ออยู่นี่
โดดแบบ ย่าเดินมานี่น้องเออ
เอ้า ไหนวะ
หายเฉย ไม่รู้มันหายแล้วจมลงแค่ลง แต่ตามพี่นักอยู่ก็ได้จมอยู่ในหินอะ
วัด
อ่านละ
มันหลับเหรอ
อ้าวเหรอ
อ้าวเหมือนเห็นไม่มันจมลงไปเนี่ย ว้าลงไปเลย
ตอนที่เขาดูมันก็ยังเจ็บมันมันยังไม่ยังไม่ถึง เขาเห็นพี่รักแหละว่ามันน่าจะจมลงไป แต่ตัวนี้ตีไม่ได้เขาก็สนใจที่จะสู้กับมัน
โคตรน่ารำคาญไอ้ตัวเหี้ยเนี่ย
เลยกินยาอร่อยเรา นั่นแหละคนจริง เมื่อกี้มันไหลเข้าไปในแถวนี้ใช่ไหม?